วันนี้มีท่าวิดพื้นได้กล้ามเนื้ออกด้านในมาฝาก ให้กล้ามเนื้ออกของเรานั้นมันเต็ม คม ชัด เท่ในแบบฉบับของเราเองทำสองท่านี้ท่าละ สิบ ครั้ง สี่ เซต ถ้าไม่โดนให้กลับมาบอกด้วยนะ เดี๋ยวหาท่าใหม่ให้ มาดูท่าแรกกันเลยฮะ ก็คือท่า knee diamond push up ท่านี้เราจะใช้หัวเข่าช่วย เพื่อให้เราโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าอกได้มีสมาธิมากยิ่งขึ้นและดียิ่งขึ้นฮะ แล้วก็เอาฝ่ามือมาชิดกันนะ ท่า diamond เนี่ยทุกคนคงเคยทำอยู่แล้วแหละ มีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะไม่ให้ท้องเราหย่อนแบบนี้ เราจะเกร็งไว้แบบนี้นะฮะเพื่อนๆ ต้องเกร็งไว้ตลอดเวลานะครับ เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บที่หลังด้วยนะ อ่ะ แล้วก็ทำการวิดไปเลย เทคนิคก็คือตอนขึ้นหายใจออก แล้วพยายามเกร็งกล้ามเนื้อหน้าอกให้ได้มากที่สุดนะฮะเพื่อนๆ พอตอนลงก็ผ่อนคลายหายใจเข้า พอจังหวะขึ้นก็ทำเหมือนเดิม เกร็งกล้ามเนื้อหน้าอก แล้วหายใจออกนะฮะ ลองดู อ่ะ มาต่อกันท่าที่สอง Table or Chair Diamond Push Up ท่านี้ก็เหมือนคอนเซปต์ท่าแรกเลย คือเกร็งกล้ามท้องไปด้วยนะ แล้วก็เอามือมาชิดกัน ขยับขาออกไป แล้วลองหาองศามุมที่ตัวเองนั้นสามารถลงวิดพื้นแล้วเกร็งกล้ามเนื้อหน้าอกไหวนะฮะเพื่อนๆ ตอนลงหายใจเข้า ตอนขึ้นให้เกร็งและหายใจออกเลยนะฮะ ค้างไว้ หนึ่งถึงสอง วินาทีก็ได้นะครับเพื่อนๆ ยิ่งโดนมากๆเช่นกัน และนี่ก็คือท่าวิดพื้นอกด้านใน สอง ท่าที่ผมอยากจะแชร์ฮะ เพื่อนๆอย่าลืมดูเรื่องอาหารการกินของเราด้วยนะครับ กินของดีๆมีประโยชน์ คุมอาหารด้วยนะฮะ แล้วก็คาร์ดิโอด้วยนะฮะ ไม่งั้นสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดมันจะเสียเปล่านะ